สวัสดีค่ะ กินไปเรื่อยแม่อ๊อดนะคะ
โอ้โฮ หม้อขนาดนี้
วันนี้ทำยำวุ้นเส้นค่ะ แต่เสียดายวุ้นเส้นเละไปหน่อย
ทะเลเนาะ
วุ้นเส้นมันไม่สวยงาม เพราะว่ามันมันมันขาด <laughs> อาจจะเราซื้อไว้แล้วก็แบบ นานไง กว่าจะได้ยำ นี่ค่ะ
โอ้โฮหม้อเบ้อเร่อเลยอะ
เดี๋ยวกินแบบไอ้นี่เลยนะคะ มีหมูยอนะคะ แล้วก็มีเท้าไก่ค่ะ หรือตีนไก่นั่นเองนะคะ แล้วก็มีกุ้งนะคะ กุ้งแห้ง แล้วก็ กุ้งแบบนี้ด้วยนะคะ กุ้ง แล้วก็มีลูกชิ้นนะคะ แล้วก็มีหมูสับค่ะ นี่แหละค่ะ รสชาติอร่อยไม่อร่อยนี่เดี๋ยวต้องให้คุณแม่เป็นคนชิมนะคะ แต่คุณแม่ลองชิมนะคะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ให้แม่ถ่ายก็ ลองดูนะคะ พริก พริกขี้หนูสวนจะใส่เยอะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเผ็ดหรือเปล่า หั่นด้วยแล้วก็ตำด้วยนะคะ พริกขี้หนู อารมณ์แบบว่าอยากกินอะไรแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เท้าว่าอยากกิน อยากกินตีนไก่วันนี้ ถึงอะไรไหม เพราะไม่ได้ชิมเลย
ค่ะ เปรี้ยวไปนิดหนึ่ง
อ๋อ เปรี้ยวไปนิดนึงแม่
ขาดเปรี้ยว
เอา เอามะนาวอ่ะ หนู หนูวางไว้ตรงนั้นแม่หั่นให้หน่อย
เอามาบีบใส่เองไหม
ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วจานต่างหาก
นี่นะคะ นี่ อยากกินตีนมากเลยวันเนี้ย เนี่ย ตีนไก่นะคะ
แม่ว่า
กุ้ง กุ้งนี้ก็ตัวใหญ่นะ
อ่อนเปรี้ยวไป
เห็นไหมคะ
นี่
มาทานด้วยกันนะคะ ตอนเย็นก็ประมาณนี้ค่ะ สี่โมง เดี๋ยวตั้งกล้องให้คุณแม่ทานนะคะ โบวี่จะได้ทานด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เมื่อกี้กำลังถ่ายอยู่เป็นช่างภาพ
<laughs> มาทานด้วยกันค่ะ
อืม
แม่บอกว่าไม่ถึงเปรี้ยว
ใส่มะนาวอร่อยเลย
อืม
ใส่ในถ้วยตัวเองก็ได้
ค่ะ มันคนยากไง ปกติจะมี จะมีถาด แต่ว่าวันนี้ขี้เกียจใส่ถาดไง พี่จี้บอกว่าจะมาทานด้วยนะคะ แต่ว่าพอดีพี่จี้เขาไม่ว่างซะแล้วค่ะ
เขาไปงานมิสแกรนด์
เขาไม่รู้ไปไหนค่ะ อันนี้หมูยอพี่พิมพ์ซื้อมาฝากนะคะ จะหนังหมู อืมรสชาติโอเคนะแม่ แต่
ใส่มะนาวนิดนึงอร่อย
แต่จืดไปหน่อยค่ะ
อืม ใส่มะนาวแล้วอร่อยเลย
ใช่ไหม
ลองใส่มะนาวเข้าไปดีแล้วอร่อยเลย
เนี่ยใส่แล้ว นึกถึง นึกถึงคุณหญิงเลยค่ะ คุณหญิงจะชอบมากเลยยำวุ้นเส้น อืม อร่อยเลยใส่มะนาว แต่ถั่วเนี้ยไม่อร่อยแล้วเพราะว่า
อืม
ซื้อมาสองสามวันแล้ว แล้วก็ไม่ได้ทำมันเลยแบบ มันไม่หืนนะ แต่ว่ามันไม่นิ่มแล้วนะ มันไม่กรอบนะแม่นะ
ไม่หอม
ใช่ ขาดมะเขือเทศนะคะ เพราะว่าฝนตก ไม่ได้ไปซื้อ คุณแม่จะออกไปข้างนอกใช่ไหม
เพราะว่าไปเดินเล่นเฉยๆ
นะเชียว คุณแม่ก็จะไปเดินเล่น
บ้านคุณแม่อยู่ติดเดอะมอลล์
มาทานด้วยกันนะคะ
อืม กินเท้าไก่
เครื่องเยอะไปหน่อยแต่ว่าวุ้นเส้นไม่ได้ใส่เยอะแต่ว่าเครื่องเยอะ อื้อหือ นิ่มไหม
นิ่มแต่ไม่มาก
ต้องอย่าเคี้ยวเวลาพูด หนูชอบไม่เละ แม่ชอบแบบว่าเละๆนะ กิฟซี่ก็เหมือนกันชอบเละๆ ลูกสาวพี่ติ๊ก
อืมหายไปเลย ไม่อยู่ภูเก็ต
อืม ปกติเครื่องยำจะเยอะ
หั่นมะนาวใส่หน่อยนะคะ
พูดดัง
เพื่อที่จะบีบ ใส่เท้าไก่
ๆ <laughs> ตีนไก่จะจืด เพราะว่า ไม่ค่อยได้ปรุง อืม เผ็ดอยู่นะแม่
เผ็ด แต่ตีนอวบอิ่มมาก
ฮะ
ตีนอวบอิ่มมาก
ขอบคุณที่เข้ามารับชมที่เข้ามาติดตามนะคะ
โอ้ย
ชอบ
ขอบคุณสำหรับยอดกดไลค์กดติดตามนะคะ กินไปเรื่อยแม่อ๊อดนะคะ ฝากไงก็เข้ามาทักทายคุยกดไลค์กด ติดตามกด ซับสไครบ์ อะไรก็กดกันมานะคะใน YouTube อะค่ะ อ๊อดขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ มื้อบ่ายสี่โมงครึ่ง กินเรื่อยๆ ตอนนี้ กะละมังใหญ่มาก
วุ้นเส้นเละไปหน่อย
ลวกนานไปเหรอ
ลวกไม่นานแต่ว่า มัน ยี่ห้อนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แต่หมูยอก็อร่อยอยู่
หืม
หมูยออร่อยอยู่
ไม่รู้เรื่อง เนี่ย
ขอบคุณนะคะ ไว้ติดตามคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็ยังกินเล่นๆไปเรื่อยๆก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ